สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เหรียญปี พ.ศ. 2548 เด้อพี่น้อง เหรียญปี พ.ศ. 2548 ปี พ.ศ. 2548 ปี พ.ศ. 2548 โอ้ย ขลุกขลักแหน่เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้ก็เหรียญอัน พ.ศ. 2548 เบิดเด้พี่น้อง กล่องมัน พ.ศ. 2548 เบิดเด้นี่ อันป้าเดือนไปเบิ่งเขาเจ้าว่าเหรียญ พ.ศ. 2548 มีอันทองผสมอยู่นำพะนะ มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ที่เขาเจ้าเว้า เห็นหุงบ่น้อพี่น้องเอ้ย เห็นหรือเปล่าน้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ป้าเดือนสิให้เบิ่งเหรียญนี่พี่น้อง นี่ เขาเจ้าว่ามี เอ้า เขาเจ้าว่ามีทองผสม เหรียญนั่น พ.ศ. 2548 คันผู้ใดมีเก็บไว้เด้อพี่น้อง เขาเจ้าว่ามีราคาว่าซั่นว่า ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อ ก่อนสิใช้ก็เก็บไว้ อันนี้ปี พ.ศ. 2500 อ้าว คือเป็นแนวนี้เนาะ คือเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง มาบัง <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง พี่น้องว่าเหลี่ยมบ่ เหลี่ยมมาบๆ คือทองบ่พี่น้อง เหลื่อมมาบๆ บ่พี่น้อง นี่ พ.ศ. 2548 เด้อพี่น้อง พ.ศ. 2548 48 วัดอรุณวนาราม 10 บาท 10 บาท ประเทศไทย 10 บาทประเทศไทยเด้อพี่น้อง เอาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง พี่น้องว่าเหลี่ยมบ่ ปี พ.ศ. 2548 เด้อพี่น้อง ปี พ.ศ. 2548 48 อันนี้ก็ป้าเดือนก็ไปแลกนำมันร้านค้าเขาเจ้ามากับเงินทอนนั่นล่ะพี่น้อง 2548 พระเศียรเล็ก พระเศียรเล็ก 2548 เบิดเด้อพี่น้อง กองของป้าเดือน พ.ศ. 2548 พระเศียรเล็ก เขาเจ้าว่ามีทองผสมอยู่นำพะนะ เนื้อทองผสมว่าซั่นว่า พ.ศ. 2548 สิแม่นคือเขาเจ้าว่าที่เห็นเหลี่ยมมากๆ อยู่พี่น้อง เหลี่ยมคือกันกับทองอีหลีเด้พุ่น เหลี่ยมมากๆ อยู่ เบิ่งเด้อผู้น้อง เขาเทื่อผู้ใดอันนั่น เก็บไว้ เหรียญผ่านการใช้งานแล้วพี่น้อง เหรียญรัชกาลที่นี่ผ่านการใช้งานแล้ว ลองหาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อ เพิ่นว่าไปภายภาคหน้า เอาไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง ผู้เขาเจ้าอยากขายก็แล้วแต่เขาเจ้าสิอยากขายเนาะพี่น้องเนาะ สิได้บอกเขาเจ้าถืก เพราะว่าเห็นเขาเจ้าเว้าข้อมูลให้ฟังว่า มีทองผสมอยู่นำพะนะ เดือนก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันของป้าเดือนมีแต่ พ.ศ. 2548 เบิดเด้กองนั้น 2548 เบิดเด้พี่น้อง กล้องก็บ่ชัดเจนปานใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนรีวิวยามมื้อแลง รีวิวเหรียญให้เบิ่งยามมื้อแลงพี่น้อง 2548 ปี 2548 พี่น้อง ของป้าเดือนมีหลายเหรียญอยู่ มีจักเหรียญนะ มีอยู่เก้าเหรียญ อันเดี๋ยวไปค้นเบิ่งใหม่ก่อนมีจักเหรียญ เพราะว่าป้าเดือนไปแลกมาหลายเหรียญอยู่พี่น้อง นี่มีอยู่เก้าเหรียญ มีอยู่เก้าเหรียญ มีอยู่เก้าเหรียญ เก้าหน้าเก้าหลังพี่น้อง เดี๋ยวป้าเดือนไปค้นมาเบิ่งใหม่อีกว่าสิได้ ทั้งหมดสิได้จักเหรียญ อันเพิ่นนั่น ป้าเดือนไปเห็น เห็นเพิ่นว่า อัน ผสมทองว่าซั่นเพิ่นว่า จักแม่นบ่แม่นดอก ป้าเดือนก็บ่ฮู้เนาะ ป้าเดือนบ่ฮู้จักอันนั้น เห็นแต่เขาเจ้าเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เหรียญเก่าเหรียญแก่หายาก ต่อไปก็สิบ่มีแล้ว เพราะว่าเขาสิเก็บเข้าคลังเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปก็สิบ่มีแล้ว เหรียญซุมนี้เก็บไว้ อันนี้ป้าเดือนก็ไปแลกเขามา ไปเก็บไว้เด้นี่ บ่ได้อันซื้อดอก ไปแลกเขาเจ้ามา เขาเจ้านั่นให้ ไปแลกเขาเจ้ามา เพิ่นก็มาบอกป้าเดือน เพิ่นบอกว่า มีเหรียญเด้ เพิ่นเอาออกจากอันตู้ซักผ้าเพิ่นแหมพี่น้อง เดือนก็ไปแลกเอามาไว้ มื้อวานก็ไปแลกมาไว้ 700 ได้หลายเติบอยู่ ป้าเดือนบอกเพิ่นเอาแต่เหรียญ 5 กับเหรียญ 10 เพิ่นก็เก็บไว้ให้ป้าเดือนเนาะ ป้าเดือนก็มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อ เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไปเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัว ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เอาอันเหรียญมาให้เบิ่ง มารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เหรียญ พ.ศ. 2548 เด้อพี่น้อง 48 พ.ศ. 2548 พ.ศ. 2548 เดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มือใหม่หัดส่องเหรียญ ป้าเดือนก็ยังบ่ทันได้อันเก่งปานใด ขอบคุณหลายๆ เด้อ คันมีข้อมูลก็สิเอามาเว้าให้ฟังอยู่พี่น้อง ให้ป้าเดือนไปอันหาซื้อแบบข้อมูลมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน หวัดดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย รับไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ หวัดดีค่ะ